ละครับขยับขันที่ไปกันว่าสาวสวยบนฟ้าอยู่ร่องน้ำสีแดงเจอหนูดำเอาละครับสาวเจอหนุ่มแม่กระชุ่มกระชวยต่างเหนียมอายมองแล้วก็ขอนปัดปัดเที่ยวเอาละครับสาวสวยบนฟ้าเริ่มขยับนี่สาวสวยบนฟ้าเริ่มเนี่ยหนุ่มกำลังชี้จะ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 
ผู้ที่สูสีครับยังดูไม่ออกยังบอกว่าได้ว่าไผ่เป็นไผ่ในขณะที่สายน้ำแตกกับความเจ็บโอ้ยบุกป่าพยายามหอยลงทางย้อนเข้าฝั่งเสียงไปลำสนั่นวันไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีหนุ่มเมืองน้ำดำหนุ่มเมืองน้ำลงน้ำสีมันเจอกับสาวสวยเมืองฟ้าลงน้ำสีแดงแต่แกมาสับประสบวัดใจใส่กันมาเต็มที่บนดียิงกันมาหัวต่อหัวตาต่อตาผ่านต่อไปเอาละไว้เอาละว่าข้าก็ไม่ยอมนี่ก็พยายามจะทำยังไงอาจารย์
เอาละครับไม่ธรรมดาดูสิว่าใครเป็นใครแม่ทีมงานดาวเขาทีมงานในต่างประเทศเริ่มขอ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 จับน้อยน้อยจับน้อยน้อยเริ่มบอกพ่อว่าคนเดียว
เออเอาแล้วมันอาจารย์มาเลยสูสีแล้วมัน
หัวต่อหัวตาต่อตาผ่านต่อไปคู่ที่สูสีแล้วพี่เราเลยเริ่มใส่เราเริ่มใส่เรา
เอาแล้วสู้แล้วสู้แล้วมันสู้แล้วเอาเอานี่ยังวะ เอา เอาเอา อาจารย์
พี่น้องชาวเรือเรือสองเรามาจากสมาคม
คนเล่นคนไหนขึ้นเลย
ง่ายได้บ่เออ
จังหวะผมก็จะเบิ่งท่านนี่อาจารย์เออครับเดียว